โอ้ ล้างยังไม่เสร็จเลยครับ ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาวนๆเวียนๆอยู่แถวโกดังนี่แหละครับ ก็ เห็นเสี่ยนนท์เขานอนอยู่หน้ารถอยู่ ข้างล่างมีก็ไม่ นั่น นี่รถยังล้างไม่เสร็จเลย แค่ชโลมไว้เฉยๆ ชโลมแล้วก็เอามาจอดไว้ก่อน สงสัยจะพากันไปส่งรถหรือเปล่า หรือแบบไหน เห็นมีคนติดต่อมาบอกว่า ให้ไปส่งรถอยู่ อะไรราชบุรีป่ะ ราชบุรี ขูดเลย สี ก็เลยมา ดอมๆมองๆอยู่แถวโกดัง ไม่มีใครอยู่หรอกครับ อยู่เสี่ยนนท์แล้วใครจะรดน้ำต้นไม้ <laughs> โอ้เมื่อเช้านี่ฟ้าร้องแบบโอ้คือน่าจะมาแรงน่าจะตกหนัก มาแค่นิดเดียวเม็ดสองเม็ด อันนี้ก็ถอดฝาทั่งออกหมดแล้ว เราจะทำสีครับทำสีใหม่ เจ้าร็อก240จอดครับ อันนี้ก็เป็นโรบา เอามาตั้งไว้ แบบนี้เลย เราก็จะมา ดูว่า เขาล้างเสร็จมันจะสะอาดแค่ไหนเนาะพอมายังล้างไม่เสร็จเลย แค่ชโลมน้ำยาไว้เฉยๆครับแล้วก็เดินมาจอดไว้ก่อน ชโลมน้ำยาไว้เต็มแขนเลย เสี่ยนนท์อยู่คนเดียว ฉีดแค่ช่วงล่างครับ ฉีดแค่ช่วงล่าง แต่ว่ายังไม่ได้ล้างหรอก แต่ว่าฉีดแค่ช่วงล่างไว้ก่อน แจ๋วเลยครับ YY01 YY01 นะ เวลาผมพูดอะไรพูดแล้วชอบกลับ YY01 ยังล้างไม่เสร็จเลย มีธุระออกไปข้างนอก 2 วัน 3 วันถึงจะกลับ ถ้าออกไปแล้วก็ประมาณ 3 วัน อันนี้ชโลมไว้แต่ถ้าล้างเสร็จนี่เงาวิบวับเลย สวยเลย ไม่มีใครอยู่ครับ เงียบกริบ เงียบกริบเลย มีแต่รถจอด รถเยอะจริงๆเลย <laughs> เซนนท์มาแอบซุ่มอยู่คนเดียว เซนนท์มาแอบซุ่มอยู่คนเดียว ไม่ยอมลงรถเลยครับ ที่นอนเยอะแยะเลย เนี่ยกวาดแล้วก็เอาเสื่อมาปูนอนบนเทรลเลอร์เนี่ยลมเย็นๆก็ไม่ลง นอนอยู่หน้ารถครับ อย่างนี้ต้องซื้อรถทัวร์ให้ ชอบนอนอยู่กับรถเนี่ย ต้องซื้อรถบัส คนชอบนอนอยู่กับรถนี่ต้องซื้อรถบัสให้ จะนอนอยู่กับรถบัส เนี่ยเสื่อมาปู นอนสบายเลย นอนบนเทรลเลอร์ลมเย็นๆ สุบซ่วม รถสุบซ่วมไม่รู้ว่า เสียก๊อฟขับเอง หรือว่าให้ลูกน้องมา ก็ไม่รู้จะไปไหนครับแต่ให้ผมขับรถ ไกลเหมือนแต่ก่อนไม่ได้แล้วผมเสียวผมกลัวแล้วกลัวตัวเองแล้วครับ ไม่กล้าแล้ว เมื่อก่อนเนี่ย ไปแบบสบายๆแต่ทุกวันนี้กลัวแล้ว อากาศร้อนอะไรแบบนี้ด้วย ขับเดี๋ยวก็หลับไปกลางอากาศ เสียทั้งของเสียทั้งอะไรไปหมด ขนาดแต่รถหกล้อตัวเองยัง จะไม่ค่อยกล้าขับแล้ว โอ้ย เสียนนท์ โอ้ <laughs> ซุ่มอยู่คนเดียวไม่เหงานี่
ไม่เหงาหรอก
ไม่เหงาบ่ ดูอะไรอ่ะดูกามินบ่
ดู TikTok
เออ TikTok กามินนะ
ไม่
ไม่ดูกามินบ่ดูอะไรดูสั่งของซื้อของ
ดูไปเรื่อย
<laughs> คิดว่าจะคนมีความรักเขาจะดูกามินกันไง <laughs> ทำไมเขาไม่ชวนไปอ่ะอยู่คนเดียวเนาะ
ผมเพิ่งกลับมาจากสระบุรี
อ๋อไปไอ้ที่ว่าไปซ่อมมอเตอร์ไซค์แล้วไปขี่นั่นนะ สนุกไหม
สนุก
โอ้ขี่มอเตอร์ไซค์ไปสระบุรีไม่ใช่ใกล้ๆเด้นั่นนะ
นครนายก
อ๋อไปแค่นครนายก
นครนายกด้วยสระบุรี
เออขี่พัก
แล้วก็ไปแก่งคอยด้วย
ขี่ไปเรื่อยพักไปเรื่อย แต่ถ้าเครื่องขนาดนั้นแต่ค่าขี่ยาวเลยได้ไหม
หมดบอกตลอดทางเลย
เออ
ไม่พัง
ขนาดนั้นเลยนะ
นั่นแหละ มีแต่ 120 130
เออ ขี่ไล่กันเป็นเวียนแถวเลย โอ้ยคนจะสนุกน่าดูแหละเนาะ โอ้เสียนนท์พาไปออกทริปเพิ่งมาเพิ่งเข้าบ้าน ก็เลยมาซุ่มอยู่คนเดียวเลย ไปกี่วันนะ
ไป 4 วัน
แล้วเราตอนนอนนะเรานอนไงอ่ะ
นอนเต็นท์
เอากางเต็นท์สมมติไอ้ขี่วันหนึ่งถึงไหมนครนายก
ถึง
ถึง อ๋อขี่ไปแบบไปถึงจุดหมายก็กางเต็นท์ก็นอน
ครับ
นอนแล้วก็ไปทริปต่อ
ครับ
สระบุรีโอ้โหแจ๋ว มอไซค์อะไรเขาเรียกว่าโมไซค์อะไรโมไซค์คันแรกป่ะ หรือไม่ใช่
ไม่ ทริปสี่ภาค
อันนี้เป็นทริปสีภาคไอ้น้ำไม่อาบนั้นต่างหาก
ไม่ได้ไป
อ๋อ อาจจะยังกี้ต่อไปครับหลับคลิปนี้บายบายครับผม